ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ 6 ตุลา 64 ครับผมนะครับ อ่ะ บ่เว้าหลายครับผม ไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับ เอาพี่ครับ สวัสดีครับ แนะนำพันชื่อจักหน่อยครับผม
ชื่อผมเลยบ่ครับ
ครับ
ชื่อเรืองชัย นิลบรรพตครับ
ครับผม อยู่ตำบลโอโล อำเภอภูเขียวนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผม เอา มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายนะครับ ควายตัวนี้เป็นเชื้อสายมาใดพี่นี่ แม่สาวน้อยเนี่ย เอา
สาวน้อยตัวนี้พ่อก็เป็นของเทพมงคลนะครับ
พ่อเป็นเทพมงคล
มงคลครับ
มีเอกสารบ่ครับ
มีอยู่ครับ
เอาครับผม ขอเบิ่งเอกสารครับผม
เอกสาร
นี่เด้อครับเด้อนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้ครับผมนะครับ เป็นลูกเทพมงคลครับผม เอกสารครบครับผม มีใบมีหลอดครับผม มีใบมีหลอดนะครับ ผสมวันที่นะครับ 28 กุมภา 62 นะครับ กำหนดคลอดครับผม 14 มกรา 64 ครับผมนะครับ กำหนดคลอด ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สิอยู่ในใบเอกสาร ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ครับผม นี่ครับ ลูกเทพมงคลครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่เท่าใดพี่
115 16 ครับ
115 16 ครับผม ควายเฮามีตำหนิหยังบ่
บ่มีครับ
บ่มีตำหนินะครับเด้อ นะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ
รับประกันครับ
เป็นควายรายละเอียดดีนะครับ หน่วยก้านดีนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม อัตลักษณ์ชัดเจน หน้าเขาสวยนะครับ หน้าโหนกนะครับ หน้าโหนกนะครับ หน้าโหนก หน้าเขาเปิดครับผม มีตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับ รายละเอียด แข้งขาดีครับผม แข้งขาดีครับผม แข้งขาดี มาเบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้าย เดี๋ยวผมจังสิถามราคาพี่เพิ่นว่าเพิ่นสิว่าเท่าใดนะครับ ท้ายดีท้ายเต็มครับผม หางสวยครับผม หางสวยนะครับ แผ่นหลังครับผม นี่ครับ ท้ายเขาครับผม เพียงแต่เขาตื่นผมซื่อๆ เขาย่อหางเขานะครับ ตามธรรมดาหางลึกดีครับผมนะครับ เป็นลูกสาวเทพมงคลนะครับ เอาพี่ยืนบังเขา เอานะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ ควายแม่สาวตัวนี้พี่เปิดหลายปานใดครับผม ลูกเทพมงคล
เปิดพอดีพองามเลยครับเนาะ
ครับผม
เอา 14 หมื่นครับ
140,000 บ่พี่
ครับผม
นะครับ 140,000 นะครับเด้อ สำหรับควายแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ ขอเบอร์ครับผม ขอเบอร์ติดต่อ
เบอร์ 061
061
1535
1535
982 ครับ
982 ครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ ติดต่อพี่เราได้นะครับ ลูกเทพมงคลมีเอกสารครบครับผม อ่ะ สำหรับตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนี่เป็นควายตัวนี้ สถานะตอนนี้เขาเป็นได้ท้องบ่ครับ
ท้องครับ 4 เดือนกว่าครับ
ความสูงครับผม
ความสูง 130
ประมาณ 130 ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ 130
ครับ นี่ครับ ท้องประมาณจักเดือนก่อน
4 เดือนกว่าครับ
ท้อง 4 เดือนกว่า ท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่ครับ
ครับ คุ้มฝูงครับผม
ท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับผม นะครับ
ครับ ผม
ครับผม เบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้ายนะครับ เบิ่งท้าย กกหางกับใส่ได้ครับผม ใส่ได้นะครับ แผ่นหลังครับผม แผ่นหลัง เบิ่งอ่างนะครับ ควายตัวนี้เป็นควายอ่าง อ่างโยดจักหน่อยครับผม อ่างดีนะครับ
โอ้ ลูกเขาดีเลย
ควายนี่ประมาณลูกที่เท่าใดเดี๋ยวเนาะพี่นี่
อันนี้สองลูกหรือสามลูกนี่ครับ
สองสามลูกนี่เนาะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตรงนั้นก็ที่อยู่ตรงนี้
เอา บัดนี้ราคาครับผม ราคา
ราคาเปิดได้ 40,000 ครับ
40,000 ครับผม 40,000 เด้อครับเด้อ ควายท้อง ความสูงอยู่ประมาณ 130 ได้ครับผม ควายตัวนี้ 40,000 นะครับ ราคา 40,000 ขอเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งพี่ ท้ายคลิปนี้
061 ครับ
061
1535
1535
982
982 ครับผม ชื่อพ่อหยังครับ
ชื่อพ่อเลิงชัย นิลบรรพตครับ
เลิงชัย นิลบรรพตนะครับ ครับ นะครับ สามารถติดต่อ
ครับ
พ่อเลิงชัย นิลบรรพตได้ครับผมนะครับ สำหรับควายสองตัวนี้ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ ครับผม